ากสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ จากท่านรองเนาะ ภาษาเยอรมันเรียก แมนโก <laughs> เรียกเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวแอนดี้ได้กินแล้วแอนดี้จะต้องขายท่านรองแล้ว <laughs> ใช่ไหมแม่ปู ไม่มีไม่มีตึกขายขายเมียเหรอ <laughs> วันจันทร์นะถึงพะเยา ไม่ใช่วันจันทร์ดิส่ง ส่งวันจันทร์แปดโมงส่งด่วน คุณนั้นสองวันไหมท่านรอง ชุดเดทอะสองวันไหมถึง แต่ช่วงนั้นน้ำมันท่วมเนาะ ใช่ไหมฝน ท่านรองกลับไปเดือนมิถุนา ช่วง มิถุนา แล้วก็ได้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 ชุดไปต่างประเทศด้วย ช่วงนั้นมันก็เป็นหน้าฝนแล้วก็น้ำมาหรือไงนี่ ขายเมียซื้อมะม่วงว่ะ <laughs> อ้ายเคยบอกเงาะ ในกลุ่มบ้านทรายทอง ใครซื้อสติกเกอร์ไม่ต้องแคปไปโพสต์ ไปเยี่ยมชมญาติพี่น้องไม่ต้องลงเวลา <laughs> เดี๋ยว ใครมาลงเวลาช่องอ้ายอ่ะอย่างเจ้าน้องชายอ่ะก็จะพูด ไม่กล้าลงเวลาเลยเดี๋ยวพี่อ้ายจะบอกเขารู้ตัวเนาะว่า <laughs> ไอ้ถนอมพระวรกายที่สุด เลิฟสองจากหม่อมแม่จะลองไปแล้วรถออกแล้ว เหลือสี่ดวงตา ฟังเพลงไหมล่ะ <laughs> วันทีนี้หันมาละหันมาชวนฟังเพลงหรือเราจะ เราจะปล่อยข่าววะ <laughs> ปล่อยปล่อย เปิดข่าวให้คนหมั่นไส้เล่นอะไรประมาณนี้นะ อ้ายก็ยังเป็นอ้ายอยู่แล้วเนาะ <laughs> คนเดิมๆนิสัยไม่เปลี่ยน ให้พรดีกว่ายังอ่ะ เราต้องทดก็หน่อย เมื่อวานเราไม่ขึ้น วันนี้เราขึ้นชั่วโมงหนึ่งเราก็ทดแทนเมื่อวานนี้อีกชั่วโมง คนล่าฝันสวัสดีจ้าสวัสดีหมอแม่ให้คนล่าฝันไม่ดีนี่ <laughs> พ่อพ่อมุ่งมั่นพนมมือแล้วอ่ะโอเค อยู่ซื่อ คือแค่วข้างเดิน <laughs> โอเค <laughs> พ่อมุ่งมั่นพนมมือแล้ว เดี๋ยวก็จะเหมือนหม่อมแม่อีก อ้ายเน่ะทั้งสาธุทั้งพนมมือ ทั้งบายบาย หม่อมแม่ก็ไม่ลงสักที <laughs> ร้องก็ล้อพี่อ้ายปวดแขนแล้ว <laughs> อ่านคอมเมนต์ไม่หมด แต่อ้ายนี่อ่านคอมเมนต์ไม่มากอะอย่าหาเรื่อง <laughs> เออก็มีข่าวอะครั้งที่สองเนี่ยเนาะ เพิ่งออกสองชั่วโมงนี่แหละวาสนานาน่วมอะ ออกข่าววิอ้ายก็ฟังแล้วก็ตื่นเต้น เดี๋ยวก่อน <laughs> เพิ่งจะพ้นโทษวันนี้ อย่าหาเหตุเลย เดี๋ยวเพิ่งจะจ้องอยู่เนี่ย อยู่ซื่อๆคือแค้วทั้งเทิง <laughs> บอกแม่ <laughs> เว้ย เราก็ ว่าความรู้สึกกันเนาะว่ะ แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน ผ่านผ่านชีวิตทุกภัยผจญ ฝ่าลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาบัดนี้คุกคีกับเธอ เมื่ออยู่ใกล้เธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอโอเค <laughs> สุดท้ายนี้เนาะ อ้ายขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก พระสยามเทวาธิราชพระเสื้อเมืองทรงเมือง พระแก้วมรกตพระคู่บ้านคู่เมือง องค์หลวงพ่อโสธรพระศักดิ์สิทธิ์แห่งจังหวัดฉะเชิง